ใครที่อยู่หรือมีแผนมาเที่ยวพัทยาถ้าไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีต้องเตรียมกด save คลิปนี้ไว้เลยเพราะร้านที่จะพาไปวันนี้ขนมจีนอร่อยมาก มีผักหลากหลายให้เลือกกินฟรี มาพร้อมกับเมนูปูจัดเต็มที่ได้ลองและจะลืมไม่ลง อาหารจานเดียวต่างๆ ก็เด็ดราคาเริ่มต้น ห้าสิบ หกสิบ เป็นร้านอร่อยมากๆที่อยากให้ตามไปจริงๆ ถ้ากด save กันแล้วก็ตามต้องมาชุดเลยที่ร้านคุณอ๋อยน้ำยาปูณพัทยา เป็นร้านตกสำรวจของเราเลยเขาขายมาเป็น สิบ ปีเพิ่งได้กิน เสียงลือเสียงเล่าอ้างของที่นี่คือตัวขนมจีน มีทั้งขนมจีนน้ำยาน้ำยาป่าแกงเขียวหวานน้ำพริกถั่วน้ำเงี้ยวแกงใต้แกงไตปลาหน้าตาน่ากินไม่เหมือนใครแถมรสชาติยังอร่อยสุดๆอีก โดยเฉพาะตัวขนมจีนน้ำยา น้ำแกงของเขาไม่มีผักหรือเครื่องสมุนไพรอะไรลอยขึ้นมาเลย จะเป็นการทำเครื่องแกงและกองใช้แต่น้ำ เป็นสูตรชาววังที่คุณย่าเจ้าของร้านได้วิชามา และแน่นอนขนมจีนเด็ดแล้วก็ต้องกินคู่กับผักต่างๆ ซึ่งที่ร้านก็มีให้เลือกกินแบบหลากหลายชนิดเรียงรายไว้ เราสามารถหยิบเติมกินได้ฟรีเลยนะ ดูสิมีทั้งดอกสโหน่และดอกขจร ดูสดใหม่และน่ากินกันมากๆ แน่นอนบุกมาถึงร้านนี้แล้วก็ต้องได้กินขนมจีนน้ำยา เราเลยขอจัดเต็มสั่งมาเป็นน้ำยามหาสมุทรมาเลย เซตเนี้ยราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทได้มาเป็นหม้อไฟกินได้หลายคน เครื่องทะเลมีทั้งปูก้อนไข่ปูกั้งกุ้งหมึก ปูก็เป็นปูสดๆชิ้นใหญ่ๆรับตรงจากชาวประมง กุ้งก็ใช้ไซส์ big แถมหมึกยังมีไข่ ในส่วนของน้ำยาจะมีความอร่อยรสชาติละมุนละมุน จะไม่ได้จัดจ้านเผ็ดร้อนมันทั่วไป แต่ยังมีความเข้มข้นและกลมกล่อมแบบชาววัง จะบอกว่ารสชาติน้ำยาอร่อยมากแบบรสชาติพอดีสุดๆ นอกจากนี้ที่ร้านเขายังขายขนมจีนเป็นเซตราคาเริ่มต้นแค่เซตละ ห้าสิบ บาท รสชาติดีไม่แพ้กันทำถึงทุกตัว โดยเฉพาะตัวน้ำพริกถั่วอันนี้คือที่สุดเขาจะปั่นถั่วใส่ลงไปในน้ำยาเลยไม่มีเป็นเม็ดๆให้ติดฟัน จะมีแค่ตกแต่งมากับกุ้งเป็นชิ้นๆ รสชาติอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลย ซึ่งเราก็สั่งทอดมันปูมากินคู่ด้วย เครื่องแกงเนียนหอมละเอียดยิบตีมากับเนื้อปลาและยัดไส้ปูก้อนลงไป อร่อยสะใจมากทั้งตัวเนื้อทอดมันและตัวปูก้อน ราคาก็น่ารักร้อยเก้าสิบเอง และไม่ใช่แค่ตัวขนมจีนที่อร่อยนะ อาหารอื่นๆก็อร่อยหมดเลย มีทั้งกับข้าวและอาหารจานเดียว อย่างจานนี้เป็นข้าวไข่ปูคั่วพริกเกลือ ไข่ปูมันๆหอมๆผัดมากับเครื่องพริกเกลือ รสชาติจัดจานกลมกล่อมเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยหรือจะเป็นตัวข้าวกะเพราซี่โครงหมูนุ่มอันนี้ก็เด็ดตัวซี่โครงเขาตุ๋นมาได้นุ่มเปื่อยมากๆ เอามาผัดกะเพรากับรสชาติเผ็ดร้อนหอมอันนี้อร่อยสุดๆ ข้าวคลุกกะปิที่นี่ก็เด็ดราคาก็ดี ห้าสิบห้า บาทเอง เราชอบที่ตัวหมูหวานเขาเขาใช้หมูชิ้นเล็กๆ เวลาคลุกกับข้าวแล้วตักกินจะเจอหมูในทุกคำ ในส่วนตัวข้าวคลุกกะปิเขาก็ใช้กะปิอย่างดีหอมอร่อย และเครื่องคือมาครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นหอมแดงมะม่วงถั่วฝักยาว และยังมีกุนเชียงและแตงกวาให้กินแหนมด้วย อร่อยถูกต้องมาลองกัน ไปต่อกันที่ข้าวน้ำพริกไข่ปูไข่เจียวผักสด จานนี้คือไม่เล่นเลยไข่ปูในน้ำพริกมาแบบจริงจัง รสชาติดีกลมกล่อมไม่ได้เผ็ดหรือเปรี้ยวโดด กินคู่กับข้าวร้อนๆไข่เจียวและผักสดเข้ากันเลย งานปูยังไม่จบเพราะเรายังมีข้าวปูแกะจัมโบ้ เอาใจชาวแกงที่ชอบกินเนื้อปู มีทั้งก้ามอ่อนกรรเชียงไข่ปู จะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน และยังมีมะม่วงซอยและหอมแดงให้กินแหนมอีก เป็นเซตสุดคุ้ม สามร้อยห้าสิบ บาทกินได้ สี่ถึงห้า คนเลย ไปต่อกันที่ปูก้อนอบวุ้นเส้นอันนี้เราว้าวสุดๆ เนื้อปูจัดเต็มหวานฉ่ำวุ้นเส้นก็เหนียวนุ่มอร่อย รสชาติกลมกล่อมแบบผู้ดีผู้ดีหม้อนี้ สองร้อยเก้าสิบ เอง ผัดฉ่าทะเลร้านนี้รสชาติก็ไม่มาเล่นๆนะเครื่องแกงที่ผัดมาหอมสมุนไพรมากๆ แต่ที่ขายดีๆของร้านนี้เลยคือลาบปูก้อน เขาใช้เนื้อกรรเชียงไซส์ใหญ่สดหวานในการทำคลุกเข้ามากับเครื่องลาบที่หอมข้าวคั่วและพริกป่น เธอเอาปูมาลาบแบบนี้คืออร่อยจริง ตามมาลองกันได้จานละ หนึ่งร้อย เก้าสิบในส่วนของหวานปิดมือแล้วสั่งมาเป็นเผือกเชื่อม เป็นสูตรของคุณแม่พี่เจ้าของร้าน เผือกมาแบบเนื้อเนียนนุ่ม เพิ่มความนัวความมันความหอมด้วยตัวกะทิ เป็นเผือกเชื่อมที่อร่อยมากๆเลย และนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีขนมไทยอีกหลากหลายตัว อร่อยทุกตัวสุ่มหยิบได้เลยเรารับประกัน เราลืมบอกไปอย่างหนึ่งที่ร้านก็มีห้องแอร์ด้วยนะ บริการฟรี ใครกลัวร้อนก็ไม่ต้องกังวลกัน บอกเลยนะว่านี่เป็นหนึ่งร้านอร่อยทุกอย่างเรากล้ารับประกัน นอกจากขนมจีนยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะ ในส่วนราคาทั้งหมดเดี๋ยวเราคอมเมนต์ไว้ให้นะ อย่างที่บอกไปใครที่อยู่หรือมีแผนมาเที่ยวพัทยาต้องมาลองจริงๆ รับรองไม่ผิดหวังและได้ร้านประจำเพิ่มกันแน่นอน ส่วนพิกัดเข้ามาทางแยกนาเกลือถนนชัยพรวิถี ปากซอยชัยพรวิถีหนึ่งทับสองก่อนถึงประปา เปิดทุกวันเลยแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเนี่ยมาบอกพิกัดร้านอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันได้เลย